ซินเจียนอยู่อีซิงนี้หัวใช้ค่ะ สวัสดีค่ะวิเจ Channel Point View ค่ะ เห็นวิวพูดทักทายด้วยภาษาจีนแบบนี้ซินเจียนอยู่อีซิงนี้หัวใช้ เห็นชุดจีนแบบนี้ประกอบกับที่ห้างร้านอะไรต่างๆ ตอนนี้เขาก็ดูตกแต่งเป็นจีนๆกันเนี่ย หลายคนน่าจะพอรู้แล้วว่าอาเทศกาลตรุษจีนวนมาอีกปีนึงแล้วนะคะ ซึ่งปีนี้มาเร็วจริงๆ เพราะว่ามาตั้งแต่เดือนมกราคมเลยทีเดียวค่ะ ว่าแต่หลายคนที่ดูคลิปวิดีโอวิวอยู่เนี่ย บางคนอาจจะแบบเป็น generation หลังๆหน่อยห่างออกมานิดนึง แล้วก็งงๆว่าเอ๊ะที่บ้านทำอะไรกันฉันก็เห็นตั้งแต่เด็กแต่ฉันเริ่มไม่แน่ใจละบ้านฉันก็ไม่ค่อยได้ไหว้ไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่ รวมถึงหลายๆคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่เนี่ยอาจจะเป็นคนไทยนะคะ ซึ่งก็งงๆว่าคนจีนเขาทำอะไรกัน ดังนั้นวันนี้วิวก็เลยไปเก็บรวบรวมเอาเรื่องราวเกี่ยวกับประเพณีวันตรุษจีนมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วค่ะว่าในช่วงตรุษจีนเนี่ยนะคนไทยเชื้อสายจีนเขาทำอะไรบ้างวันไหนมีอีเวนต์อะไรวันไหนทำอะไรได้วันไหนห้ามทำอะไรนะคะ ถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและก็ได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ วันตรุษจีนเนี่ยนะคะถือว่าเป็นวันปีใหม่ของจีนค่ะ ซึ่งในประเทศจีนเนี่ยเขาจะเรียกเทศกาลนี้ว่าเทศกาลชุนเจียนะคะ หมายถึงเทศกาลฤดูใบไม้ผลิค่ะ เพราะว่าก็ตามคอนเซปต์สมัยก่อนและเหมือนที่เราเล่ามาหลายต่อหลายอารยธรรมทุกคนคิดเหมือนกันในประเทศเมืองหนาวนะว่าตอนที่ผ่านพ้นฤดูหนาวเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลินี่มันเหมือนชีวิตที่เกิดใหม่ดังนั้นส่วนมากเขาก็จะเฉลิมฉลองปีใหม่กันในช่วงนี้นะคะซึ่งถ้าสมมติว่าเราไปดูปฏิทินในแต่ละปีเนี่ยนะคะ เราจะสังเกตว่าเฮ้ยตรุษจีนแต่ละปีมันไม่ตรงกันเลยอะแล้วเราก็จะต้องรอประกาศจากวัดจีนหรืออะไรสักอย่างว่าปีนี้ตรุษจีนอยู่ตรงไหนอยู่อะไรยังไง เพราะจริงๆแล้วการเฉลิมฉลองวันตรุษจีนเนี่ยนะคะ เขาไม่ได้ยึดตามปฏิทินเกรโกเรียนแบบที่เราใช้ทุกวันนี้ค่ะ คือปฏิทินฝรั่งปฏิทินตะวันตกนะ แต่จริงๆแล้วเขาจะใช้ปฏิทินจันทรคติแบบจีนนะคะ ซึ่งก็จะต่างจากปฏิทินจันทรคติแบบไทยไปอีกค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าอีเวนต์ตรุษจีนเอาแบบดั้งเดิมเลยเนี่ยนะคะ เขาจะมีการฉลองกันยิ่งใหญ่มากค่ะคือเริ่มตั้งแต่ประมาณครึ่งเดือนก่อนจะสิ้นปีแล้วก็ข้ามไปจนกระทั่งปีใหม่ผ่านไปหลายวันแล้วนะคะ ตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยนะคะ ชาวจีนเขาก็น่าจะเฉลิมฉลองตรุษจีนกันแบบนี้มาแบบ สามพัน ปีแล้วค่ะทุกคน แล้วเขาก็จะมีตำนานเล่าถึงกำเนิดของเทศกาลตรุษจีนกันนะคะ ว่าแบบเอ้ยมันจะมีปีศาจตนนึงชื่อว่าเหนียนเนี่ยออกมากระดึบกระดึบกระดึบซึ่งเหนียนนี่คือแปลว่าปีนะเหนียนจะออกมาอาละวาดไล่ฆ่าผู้คน ผู้คนก็เลยต้องไล่เหนียนด้วยการจุดประทัดไล่เอากระดาษแดงแปะบ้งแปะบ้านอะไรก็เป็นประมาณนี้แหละ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นความเชื่อแบบดั้งเดิมของจีนแล้วเขาก็จะมีประเพณีประเพณีอะไรแบบที่วิวบอกยาวเหยียดไปแหละ แต่ว่าสำหรับชาวไทยเชื้อสายจีนเราเนี่ยนะคะ เราจะเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนตามชาวแต้จิ๋วค่ะ แล้วเราก็จะไม่ได้แบบเฉลิมฉลองอะไรอลังการขนาดที่ชาวจีนแบบจีนจีนสมัยก่อนก่อนปฏิวัติวัฒนธรรมเขาทำกันนะนะ แต่ว่าหลักๆแล้วอีเวนต์ตรุษจีนของเราเนี่ยก็จะมีอยู่ไม่กี่วันแล้วค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าบ้านไหนเคร่งมากเคร่งน้อยนะ ถ้าเอาแบบที่คุ้นๆกันมันก็จะมีอยู่ สาม วันด้วยกันใช่ไหมคะ วันแรกคือวันจ่าย วันจ่ายคือวันที่แบบไปจับจ่ายใช้สอย วันที่สองคือวันไหว้คือวันสิ้นปีนะคะ และวันสุดท้ายก็คือวันชิวอีกหรือว่าวันขึ้นปีใหม่นั่นเองค่ะ ถ้าเทียบกับแบบสากลก็คือวันที่แบบ สามสิบธันวาไปซื้อของเตรียมฉลอง วันที่ สามสิบเอ็ดธันวาคมคือวันสิ้นปี แล้วก็วันที่หนึ่งมกราคมคือวันแบบปีใหม่ Happy New Year นะคะ ซึ่งสำหรับปีนี้เนี่ยนะคะพุทธศักราช สองพั ห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยวันจ่ายจะตรงกับวันที่ ยี่สิบ มกราคม วันไหว้จะตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม แล้วก็วันชิวอีกหรือว่าวันปีใหม่ก็จะตรงกับ ยี่สิบสอง มกราคมนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือแบบรวบรัดนะคะ แต่สำหรับบ้านไหนที่เคร่งเนี่ยมันจะมีการเตรียมตัวก่อนหน้านั้นไปอีกค่ะ ก่อนที่จะเข้าถึงเทศกาลตรุษจีนนะคะ ก็คือกิจกรรมตรุษจีนเนี่ยมันจะเริ่มต้นประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ก่อนวันไหว้นะคะ ถ้านับเป็นปฏิทินจีนเนี่ยมันก็จะเป็นคืนที่แบบ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ข้ามเดือน สิบสองอะนะ ซึ่งในปีนี้เนี่ยนะคะก็จะตรงกับวันที่ สิบห้า มกราคมค่ะวันนั้นก็คือวันที่เรียกว่าเซ้งเจียทีหรือว่าวันส่งเจ้าขึ้นสวรรค์นั่นเองค่ะ คือตามความเชื่อของชาวจีนเนี่ยนะเขาก็จะเชื่อว่าเทพเจ้าต่างๆ คือเทพเจ้าของจีนจะมีเยอะมากใช่ป่ะ มีทุกสิ่งทุกอย่างจะมีเทพเจ้าของตัวเองหมดเลยอะนะ เทพเจ้าเหล่านี้คือเทพเจ้าที่เง็กเซียนฮ่องเต้เนี่ยส่งลงมาดูแลผู้คนค่ะ ก็คือจะดูตามด้านต่างๆที่ตัวเองเป็นเทพเจ้าประจำอะแล้วในหนึ่งปีเนี่ยนะคะ เทพเจ้าเหล่านี้ก็จะต้องกลับขึ้นไปบนสวรรค์ค่ะ ไปรายงานให้เง็กเซียนฮ่องเต้ฟังว่าเออความเป็นไปบนโลกมนุษย์เป็นยังไง คนนี้เป็นคนดีอวยพรให้โชคให้ลาภเขาหน่อย คนนี้เป็นคนชั่วร้ายมากเลย เราจะต้องทำให้เขาโชคร้ายไปตลอดปีหน้านะ ดังนั้นเราก็เลยจำเป็นจะต้องมีการแบบเลี้ยงส่งเทพเจ้าเพื่อให้ขึ้นสวรรค์ไป แล้วก็นึกถึงแบบความทรงจำดีๆตอนอยู่บนโลกมนุษย์ว่าอุ๊ยบ้านนี้มีการเลี้ยงส่งฉันด้วยเป็นคนดีมากๆ แล้วก็ไปเล่าให้เง็กเซียนฮ่องเต้ฟังค่ะว่าเราเป็นคนดีขนาดไหนนะคะ ซึ่งก่อนที่จะถึงวันส่งเจ้าขึ้นสวรรค์เนี่ยนะคะ หรือในวันที่ส่งเจ้าขึ้นสวรรค์เองเนี่ยแหละ ชาวไทยเชื้อสายจีนก็จะมีการทำความสะอาดพวกอะไรเกี่ยวกับเทพเจ้ากันนะ เช่น ใครมีที่ตั้งเทพเจ้าในบ้านก็จะต้องทำความสะอาดสิ่งนั้น จะต้องทำความสะอาดองค์เทพเจ้าที่เราบูชามาตลอดปี หรือบางคนก็อาจจะมีการแบบถวายเสื้อผ้าเทพเจ้าอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเป็นการเตรียมตัวให้เทพเจ้าเราแบบสวยเช้งหล่อเช้งตอนขึ้นไปแบบชุมนุมกันบนสวรรค์นะคะ เทพเจ้าประจำแบบบ้านของเราจะได้ไม่อายชาวบ้านเขาค่ะ แล้วยังไม่พอนะคะ บ้านไหนที่มีการแบบตั้งกระถางธูปบูชาเทพเจ้าเขาก็จะต้องมีการทำความสะอาดกระถางธูปประจำปีด้วย อย่างกระถางธูปแบบจีนๆเราจะเห็นใช่ปะมันจะมีผ้าสีแดงๆแปะอยู่ที่เรียกว่าอังติวอ่ะเขาก็จะมีการอ่ะเปลี่ยนผ้าอันนั้นประจำปีเอาผ้าใหม่มาแปะนะคะ หรือว่าในกระถางธูปอะถ้าใครเคยสังเกตเห็นจะเห็นว่ามันจะมีอะไรบางอย่างสีทองทองปักอยู่แล้วก็มีขนนกยุงออกมา อันนั้นอ่ะเขาเรียกว่ากิมฮวยเป็นแบบเหมือนเครื่องบอกยศบอกอะไรประมาณนี้แต่ว่าเอาเป็นว่าเขาปักไว้เพื่อบูชาเทพเจ้านะคะ กิมฮวยเนี่ยก็จะต้องมีการเปลี่ยนประจำปีในช่วงเวลาที่ส่งเทพเจ้าขึ้นสวรรค์เหมือนกันค่ะ และพอถึงในวันที่จะต้องส่งเทพเจ้าขึ้นสวรรค์นะคะ ก็อย่างที่บอกเขาก็จะมีการไหว้จงไหว้เจ้ากัน แต่มันจะมีการไหว้เจ้าแบบพิเศษอยู่นิดนึงค่ะ ในวันนี้ก็คือการไหว้เทพเจ้าเตาไฟนะคะ เพราะว่าสมัยก่อนที่จีนอะเตาไฟมันคือสิ่งที่ต้องมีอยู่ทุกบ้านใช่ป่ะเพราะว่าต้องใช้แบบหุงหาอาหาร ก็แปลว่าเทพเจ้าเตาไฟเนี่ยคือเทพเจ้าที่มีอยู่ทุกบ้าน และเป็นเทพเจ้าที่ใกล้ชิดมนุษย์ที่สุดคืออยู่ในบ้านเลย แล้วอยู่ในครัวเป็นแบบว่าคนที่ได้ยินเรื่องซุบซิบในครัวได้ยินเรื่องในบ้านใครทะเลาะกับใครใครไปทำอะไรมาก็คือรู้หมดนะคะ ดังนั้นค่ะ ชาวจีนเขาจะกลัวมากว่าเทพเจ้าเตาไฟจะขึ้นสวรรค์ไปแล้วจะไปเมาฉันให้เง็กเซียนฮ่องเต้ฟังหรือเปล่า อันนี้มัน personal เกินไปส่วนตัวเกินไปนะ ดังนั้นชาวจีนเขาก็จะแก้ปัญหานี้นะคะ โดยการไหว้เทพเจ้าเตาไฟด้วยขนมชนิดพิเศษชนิดหนึ่งเพิ่มเข้าไปอีกค่ะคือขนมเม่งทึงนะคะ เม่งทึงนี่หมายถึงแบบขนมน้ำตาลเหนียวงาขาวอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าขนมนี้มันเหนียวเวลาเทพเจ้าเตาไฟกินเข้าไปปากจะติดกันแบบพูดไม่ออก ก็คือไม่สามารถเมาส์เราบนสวรรค์ได้นั่นเอง ก็คือตรรกะการไหว้เจ้าจีนเนี่ยจะมีอะไรอย่างเงี้ยสนุกสนุกอยู่เต็มไปหมดเลยทุกคน ซึ่งส่วนตัวในฐานะคนไทยเชื้อสายจีนเวลาที่มารู้ว่าแบบอ๋อเบื้องหลังมันเป็นอย่างนี้ก็จะสนุกมากนะคะ และแล้วนะคะหลังจากที่ส่งเทพเจ้าขึ้นสวรรค์ไปเนี่ยการเตรียมตัวเพื่อเทศกาลตรุษจีนคืนข้ามปีของจีนก็จะเริ่มต้นขึ้นค่ะ ซึ่งถ้าเอาแบบดั้งเดิมแบบดั้งเดิมดั้งเดิมเนี่ยมันจะเริ่มแบบว่าหนึ่งสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้าเนี่ยเขาก็จะมีอีเวนต์ของเขาทุกวันเลยนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการทำความสะอาดบ้านเพื่อให้บ้านสะอาดเตรียมรับโชคในช่วงปีใหม่นะคะ มันดูเป็นอีเวนต์ใหญ่มากแล้วเราก็ไม่ได้มีวันหยุดอะไรเหมือนกับที่จีนที่เป็นแบบช่วงนี้คือวันหยุดแบบราชการไปเลยทุกคนพักทุกคนกลับบ้านนะนะ เราก็จะเตรียมตัวหลักๆ ก็คือทำความสะอาดบ้านนั่นแหละจนกระทั่งหนึ่งวันก่อนวันสิ้นปีที่วิวบอกเนี่ยแหละค่ะ ก็จะถือว่าเป็นวันจ่ายคือเราอาจจะไม่ได้ทำอะไรเองทั้งหมดเราก็ไปจับจ่ายซื้อของเพื่อมาเตรียมไหว้เจ้าตรุษจีนนะคะ และแล้วในที่สุดนะคะ หลังจากเตรียมกงเตรียมการอะไรมานาน วันที่ สามสิบ ค่ำเดือน สิบสอง หรือว่าวันสิ้นปีก็จะเดินทางมาถึงค่ะ ตามคอนเซปต์จริงๆ วันนี้คือวันส่งท้ายปีเก่า เราก็จะเห็นอีเวนท์ที่แบบเออเราส่งว่าหมดปีแล้วนะอะไรกันตลอดวันนะคะ แต่ว่าสำหรับคนไทยเชื้อสายจีนเราเนี่ยเราจะมีชื่อเล่นเรียกวันนี้กันว่าวันไหว้ค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นวันที่เราแบบไหว้เจ้ารัวๆกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่เช้ามืดก็จะมีการไหว้แบบเจ้าที่เจ้าทางก่อนใช่ไหมไหว้เจ้าก่อนเลยตีจูองตีจูเอียที่บ้านนะ
ซึ่งกระบวนการไหว้เจ้าตรุษจีนเนี่ยนะคะก็จะเริ่มจากเช้ามืดเลยคือจะเป็นการไปเหล่าเอียะหรือว่าไหว้เทพเจ้าต่างๆก่อนค่ะก็จะมีการจัดใหญ่โตแบบที่เราเห็นเขาชอบถ่ายรูปลงกันเลยนะก็จะไหว้ด้วยอาหารผลไม้เครื่องเซ่นไหว้โดยใช้เนื้อสัตว์สามอย่างนะคะคือหมูสามชั้นต้มไก่เป็ดแล้วก็มีการถวายเหล้าถวายน้ำชาถวายกระดาษเงินกระดาษทองอะไรตามธรรมเนียมไปค่ะส่วนถัดมาเนี่ยนะคะตอนสายเราจะมีการไปเปบอหรือว่าไหว้บรรพบุรุษค่ะโดยการไหว้บรรพบุรุษเนี่ยนะคะจะไหว้ไม่เกินเที่ยงค่ะเครื่องไหว้ก็จะใช้ซาแซอาหารข้าวหวานหรือว่าอาหารที่บรรพบุรุษเราชอบนะคะแล้วก็จะมีการเผากระดาษเงินกระดาษทองให้กับผู้ล่วงลับไปด้วยส่วนสุดท้ายเลยนะคะตอนบ่ายจะมีการไปฮอเฮียตีค่ะซึ่งตามศัพท์หลายคนจะเข้าใจว่าเฮียกับตีแปลว่าพี่น้องหรือเปล่าอันนี้เป็นคำสวยๆนะคะจริงๆมันคือสัมภเวสีค่ะซึ่งการไหว้เนี่ยก็จะใช้ขนมเข่งขนมเทียนแล้วก็จะมีการเผากระดาษเงินกระดาษทองนะคะซึ่งก่อนจะเผากระดาษเงินกระดาษทองเนี่ยนะคะก็จะมีการเผาฮวงแซจี้ไปก่อนค่ะเป็นกระดาษใบสีเหลืองๆที่มีแบบบทสวดมนต์อยู่ตรงกลางอ่ะกลมๆนะอันนี้คือใบเบิกทางค่ะเพื่อที่ว่าทุกอย่างที่เราเผาตามไปหลังจากนี้จะได้โดนเบิกทางเรียบร้อยไปถึงได้นะคะกระดาษเงินกระดาษทองที่เราเผาไปเนี่ยนะคะจะมีตั้งแต่กิมเตียวแท่งทองคอซีกระดาษทองตัวกิม กระดาษเงินกระดาษทองที่พับเป็นรูปเรือคู่นะคะ เพราะว่าเชื่อว่าเป็นแบบมูลค่าสูงสุดอย่างเงี้ย นอกจากนี้บางบ้านก็จะมีการเผาแบงก์กงเต็ก เผาแบงก์ร้อยล้าน เหรียญเงิน เหรียญทอง โทรศัพท์สมาร์ทโฟน สี่จี ห้าจี ตู้เย็นพัดลมอะไรก็ว่ากันไปอีกนะคะ อันนี้ก็จัดไปแล้วแต่ต้องการเลยค่ะ
แล้วทีนี้เนี่ยนะคะถ้าตามธรรมเนียมเนี่ยมื้อสุดท้ายของปีพวกสมาชิกครอบครัวก็จะต้องมารวมตัวกันนะคะแล้วก็มากินข้าวร่วมกันเหมือนแบบว่าอ่าโอเคทุกคนกลับมารวมญาติใครไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไงมาไปอยู่ที่อื่นก็จะต้องกลับบ้านมาในวันนี้เนี่ยแหละค่ะซึ่งเขาก็จะมีอาหารที่เขานิยมกินกันในคืนข้ามปีแหละยกตัวอย่างเช่นเกี๊ยวนะคะในภาษาจีนกลางเนี่ยมันคือเจียวจือหรือว่าเจียวจือมันจะไปพ้องเสียงกับคำว่าเจียวที่แปลว่าเกี่ยวต่อเนื่องก็เป็นการสื่อถึงช่วงแบบเกี่ยวข้องข้ามปีจากปีนี้ข้ามไปปีหน้านะคะแถมเกี๊ยวที่เรากินกินกันทุกวันนี้เนี่ยนะคะถ้าไปสังเกตวิธีการห่อจะเห็นว่ามันคล้ายกับเงินจีนโบราณมากเลยที่เขาเรียกว่าเงินหยวนเป่าอ่ะดังนั้นมันก็สื่อถึงการแบบกินเกี๊ยวก็คือแบบเงินทองไหลมาเทมาอะไรอย่างนี้แหละแล้วเขาก็จะมีแบบกินเต้าหู้เพราะว่าโตฟู่เนี่ยพ้องเสียงกับคำว่าฟู่ที่แปลว่าร่ำรวยนั่นเองค่ะมันก็จะเป็นอะไรประมาณนี้แหละคือในช่วงสิ้นปีในช่วงปีใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำก็จะเกี่ยวข้องกับความมงคลไปหมดเลยนะคะซึ่งธรรมเนียมนี้เนี่ยนะคะวิวก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีบ้านไหนในไทยทำหรือเปล่านะแต่ว่าส่วนตัวบ้านวิวเนี่ยก็ไม่ได้กินข้าวรวมญาติกันตอนเย็นวันตรุษจีนนะนะแต่สิ่งที่จะทำเนี่ยนะคะจะเป็นสิ่งที่คนไทยเชื้อสายจีนค่อนข้างนิยมทำกันเลยแหละแล้วเดี๋ยวเราก็จะแบบไปเจอกันตามที่ต่างๆนั่นก็คือการออกไปเดินสายไหว้เจ้านั่นเองค่ะเราก็จะเห็นการแบบอ่ะไปไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือไปไหว้เจ้าแม่ทับทิมไปไหว้วัดกัลยาไปนู่นไปนี่ก็เขาจะมีแบบว่ารูทของเขานะคะตามแต่ละจังหวัดก็จะมีศาลเจ้าที่คนจังหวัดนั้นๆนิยมไปกันค่ะและสุดท้ายเลยนะคะพีคสุดๆตอนจะข้ามปีเนี่ยถ้าเป็นแบบสากลเราก็จะมีการเขาดาวกันใช่ไหมห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหรือว่ามีการสวดมนต์ข้ามปีแต่สำหรับคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยนะคะช่วงเวลาข้ามปีคือช่วงเวลาไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภหรือว่าไฉสิงเอียนั่นเองค่ะซึ่งเขาก็จะมีการประกาศออกมาในแต่ละปีเลยแหละว่าปีนี้ไฉสิงเอียมากี่โมงมาแบบว่าห้าทุ่มเท่าไหร่หรือว่ามาตีหนึ่งอะไรอย่างนี้นะคะคือมันจะเป็นช่วงเวลาประมาณแบบห้าทุ่มถึงตีหนึ่งนี่แหละซึ่งการไหว้เนี่ยนะคะก็จะเป็นการเชิญเทพเจ้าแห่งโชคลาภเนี่ยเข้าบ้านละค่ะให้เราโชคดีปีใหม่นะคะซึ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยนะคะที่จะเป็นธรรมเนียมการไหว้ไฉสิงเอียที่ออกจะแตกต่างจากเทพเจ้าองค์อื่นๆหน่อยก็คือจะมีการไหว้ขนมหวานแบบพวกลูกอมลูกอมอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะมีการประยุกต์กันนะมีการใช้ลูกอมใช้ช็อกโกแลตอะไรที่สมัยใหม่หน่อยส่วนตัววิวก็จะเป็นหนึ่งในอีเวนท์ที่ชอบมากๆในช่วงตรุษจีนนะคะเพราะว่าไหว้เสร็จเราก็จะได้กินไงแล้วมันก็จะมีการไหว้ขนมอีนะคะหรือว่าบัวลอยแบบจีนที่อยู่ในน้ำเชื่อมนะเพื่อแบบเป็นสิริมงคลช่วงปีใหม่เช่นเดียวกันค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะเราก็จะก้าวเข้าสู่ปีใหม่ค่ะก็จะเป็นอีเวนท์ที่คนจีนหรือว่าคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยเขาจุดประทงประทัดกันเพื่อไล่เหนียนไล่อะไรแบบที่วิวเล่าไปเมื่อกี้นี่แหละและแล้วในที่สุดนะคะหลังจากไหว้ไฉสิงเอี้ยจุดประทงจุดประทัดอะไรเสร็จเราไปนอนตื่นเช้ามาก็จะเข้าสู่ วันที่สำคัญที่สุดในช่วงตรุษจีนนะคะ คืออาจจะมีอีเวนต์น้อยกว่าวันไหว้นะ แต่ว่าถือว่าเป็นวันสำคัญ เพราะว่านี่คือวันปีใหม่คือวันตรุษจีนจริงๆแล้วค่ะที่ตรงวัน ภาษาจีนเขาจะเรียกว่าชิวอิกที่แปลว่าวันที่หนึ่งนะคะซึ่งในวันนี้เนี่ยนะคะ คนไทยเชื้อสายจีนก็จะนิยมเดินสายไหว้ผู้ใหญ่กันค่ะ อาจจะมีการแบบรวมย่งรวมญาติ มีผู้ใหญ่ที่เราเคารพเนี่ยเราก็ต้องไปเจอนะคะ และสิ่งที่เราจะนำไปให้ผู้ใหญ่ที่เราเคารพเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นส้มสี่ผลค่ะ เพราะว่าส้มเนี่ยในภาษาจีนแต้จิ๋วเขาจะเรียกว่าไต่กิกนะคะ หมายถึงความโชคดีความมั่งคั่งอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเหมือนเอาแบบว่าไปอวยพร เอาส้มเป็นการอวยพรไป ผู้ใหญ่ก็จะหยิบเก็บไว้สองลูก แล้วก็ให้เราคืนมาสองลูกนะคะ และสิ่งที่เราจะได้มาด้วยถ้าสมมติว่าเราเป็นเด็กที่ยังไม่ได้แต่งงานเนี่ยก็จะได้รับสิ่งที่เรารอคอยมาทั้งปีค่ะ นั่นก็คืออั่งเปาหรือว่าแตะเอียนั่นเองนะคะ ซึ่งคำว่าอั่งเปาเนี่ยแปลตรงตัวเลยก็หมายถึงซองสีแดงค่ะ ส่วนแตะเอียเนี่ยจะหมายถึงผูกไว้ที่เอวนะ เพราะว่าแต่ก่อนเงินจีนนะมันจะเป็นเงินที่แบบมีรูตรงกลาง เขาก็จะเอาเชือกร้อยแล้วก็เอาผูกที่เอวอะไรประมาณนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ อันนี้วิวไปอ่านเจอมาส่วนตัวไม่เคยเจอใครเรียกแบบนี้นะว่าที่ประเทศจีนเนี่ยเขาจะไม่ได้เรียกเงินตัวนี้ว่าอั่งเปาหรือว่าแตะเอียนะ แต่เขาจะเรียกว่ายาซุยเฉียนค่ะ หมายถึงเงินไล่ปีศาจ เพราะว่ามันก็เป็นแบบเงินสีแดงๆเหมือนกันไง ก็เอาไว้ไล่เหนียนไล่อะไรเหมือนกับกระดาษที่ไว้แปะๆสีแดงไล่หนงไล่เหนียนกันที่ทุกอย่างต้องเป็นสีแดงในช่วงตรุษจีนนี่แหละ ซึ่งวันนี้เองเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นวันที่เขาอวยพรกันว่าซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวดไช้นั่นแหละค่ะ ซินแปลว่าใหม่ เจียเป็นเหมือนแบบคำเชื่อมานะ อยู่อีแปลว่าสมปรารถนานะคะ ส่วนซินนี้ฮวกใช้เนี่ยนะคะ ซินแปลว่าใหม่เหมือนกันใช่ไหมนี้คือภาษาแต้จิ๋วตรงกับคำว่าเหนียนที่แปลว่าปี แล้วก็ฮวกใช้แปลว่าร่ำรวยค่ะ ก็ประมาณว่าปีใหม่ขอให้สมปรารถนาขอให้ร่ำรวยประมาณนี้แหละ ซึ่งจริงๆแล้วซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวดใช้เนี่ยมันอาจจะเป็นคำที่เราใช้กันบ่อยเพราะเราคุ้นใช่ปะแต่จริงๆแล้วไอ้จังหวะคำแบบเนี่ยเขาจะเรียกว่าชุนเหลียนนะคะ หรือว่ากลอนคำคู่ตรุษจีนค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วไอ้กลอนคำแบบนี้มันจะมีเยอะมาก แต่ว่าประเด็นคือเราต้องรู้ภาษาจีนแต้จิ๋วไงยกตัวอย่างเช่นซิงเจียอยู่อีซิงนี่เกียงคังอันนี้ผู้ใหญ่อาจจะชอบมากกว่านะคะ จดเอาไว้ได้เลยเพราะว่าถ้าบอกว่าฮวกใช้อาจจะแปลว่าร่ำรวย แต่ว่าสมัยนี้ผู้ใหญ่ที่บ้านเราอาจจะร่ำรวยพอแล้ว อาจจะไม่ได้อยากได้ความร่ำรวยมากกว่านั้นเขาอาจจะอยากได้ความเกี่ยงคังมากกว่า หรือว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงนั่นเองค่ะ หรือถ้าใครแบบชอบความอยู่เย็นเป็นสุข อาจจะแบบหะแก้เพ่งอ้างแปลว่าขอให้ครอบครัวทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ คือมันก็จะมีซีรีส์ของมันแหละ อันนี้อาจจะต้องรู้ภาษาจีนแต้จิ๋วนิดนึงเพื่อจะเลือกใช้ให้ถูกนะ อย่างไรก็ตามค่ะวันตรุษจีนเนี่ยหรือวันที่หนึ่งเนื่องจากจีนจะเป็นประเทศที่ค่อนข้างเชื่อเรื่องโชคลาภเยอะมาก เชื่อเรื่องความมงคลมงคลเขาก็จะมีข้อห้ามมีข้อปฏิบัติมีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมด ซึ่งแต่ละบ้านเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันไปอีกนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ส้มที่ไหว้เจ้าตั้งแต่วันข้ามปีเนี่ยบางคนเขาก็จะทิ้งไว้ข้ามปี ห้ามลาออกมาเด็ดขาดนะคะ ต้องวางทิ้งเอาไว้เลยไปอีกแบบว่าวันชิวซาหรือวันชิวสี่หมายถึงวันที่สามหรือวันที่สี่ของปีเนี่ยถึงจะลาส้มออกมาได้ อันนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ เรื่องของกินเนี่ยนะคะเขาก็จะมีแบบว่าการถือโครงถือเคล็ดของเขายกตัวอย่างเช่น การกินปลาในวันตรุษจีนเนี่ยเขาก็จะถือว่าเวลากินปลาทั้งตัวเนี่ยห้ามกินหมดนะให้เหลือไว้ขยุมนึงเพราะว่าปลาเนี่ยมันคือคำว่าวี มันหมายถึงคำว่าเหลือ ดังนั้นถ้าเหลือเอาไว้จะแบบเหลือกินเหลือใช้เป็นเคล็ดว่าเฮ้ยฉันไม่ได้อดอยากขนาดจะต้องกินปลาขูดหมดทั้งตัวนะฉันกินเหลือๆอิ่มแล้วก็พออะไรอย่างนี้ หรือบางอย่างเนี่ยเขาก็จะไม่นิยมกินในวันปีใหม่นะคะ อย่างพวกข้าวต้มพวกโจ๊กเพราะถือว่าเป็นอาหารง่ายๆเป็นอาหารคนจน ถ้าสมมติว่ากินต้นปีเลยก็เหมือนแบบต้นเดือนกินมาม่าอารมณ์นั้นนะคะ มันก็จะดูแบบว่าอดอยากปากแห้งไปนิดนึงวันนี้มันจะต้องอาหารเยอะๆจัดแบบแจกเต็มจัดเต็มมากินข้าวต้มข้าวโจ๊กไม่ได้นะคะ ส่วนเรื่องการกระทำเนี่ยเนื่องจากเราทำความสะอาดบ้านมาทั้งสัปดาห์แล้วใช่ปะแล้วก็เป็นการทำความสะอาดใหญ่ด้วย แล้วตรุษจีนเนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราเหนื่อยกิจกรรมเยอะอีเวนต์เยอะเขาก็เลยบอกว่าช่วงชิวอีกเนี่ยห้ามทำความสะอาดบ้านนะ หรือถ้าจะทำความสะอาดบ้านจริง ๆ ก็ไม่แนะนำให้กวาดบ้านนะคะ เพราะว่าเขาจะถือเคล็ดว่ามันจะเหมือนกับการแบบกวาดโชคลาภออกไปจากบ้านอะไรอย่างเงี้ย นอกจากนี้บางบ้านก็จะถือนะเรื่องการสระผมว่าเอ้ยเขาจะไม่สระผมช่วงปีใหม่กันบางทีก็จะไม่สระยาวไปจนถึงวันที่ห้าเลย เพราะว่าเหมือนกับการล้างโชคลาภออกไปจากตัวนะคะ อันเนี้ยให้เดานะก็คิดว่าเพราะว่าที่จีนนะมันเป็นช่วงเวลาฤดูใบไม้ผลิแล้วเราก็เหนื่อยพักผ่อนไม่พอไม่ได้นอนข้ามคืนอยู่แล้วแล้วจะมาสระผมอีกท่ามกลางอากาศหนาว เดี๋ยวจะเป็นไข้เดี๋ยวจะป่วยไปช่วงปีใหม่แล้วจะไม่ดีอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นได้นะ ซึ่งนอกจากห้ามสระผมสระผมแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่นิยมตัดผมกันช่วงปีใหม่ด้วยนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นการตัดโชคตัดลาภอะไรอย่างเงี้ยรวมไปถึงพวกของมีคมเขาก็จะไม่นิยมให้ถือไม่นิยมให้ใช้กันช่วงวันปีใหม่ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราน่าจะรู้กันดีเลยแหละ คือในช่วงปีใหม่เนี่ยเขาก็จะไม่ทำอะไรที่ไม่เป็นมงคลกันนะ เช่นไม่พูดคำหยาบไม่ด่าทอกันอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นว่าอะไรที่ไม่มงคลเสื้อดงเสื้อดำก็อย่าไปใส่ในช่วงวันปีหมงปีใหม่ตามความเชื่อของเขาค่ะ อันนี้ก็คือถ้าบ้านไหนไม่เคร่งมันก็จะจบแค่นี้แหละจบที่ชิวอีกหรือว่าวันตรุษจีนนะคะ ในขณะที่ถ้าบ้านไหนเคร่งเนี่ยเขาก็อาจจะนับต่อไปเป็นแบบว่าเอาวันแรกคือวันชิวอีกวันที่หนึ่งวันที่สองคือวันชิวหยีวันที่สามคือวันชิวซา ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นวันที่บางบ้านเขาก็จะถือกันว่าส้มที่เขาไหว้ตั้งแต่วันไหว้ก็คือปีที่แล้วเนี่ยเขาจะทิ้งเอาไว้ตรงนั้นเลยคือวางเอาไว้หน้าเจ้าจะไม่ลามานะคะ แล้วก็เอาวางไว้ยาวมาจนถึงชิวซาแล้วค่อยลาค่ะ ในขณะที่บางบ้านก็จะข้ามไปลาที่ชิวสี่หรือว่าวันที่สี่นะคะ เพราะว่าสำหรับบ้านที่เคร่งเนี่ยวันที่สี่เป็นวันที่เขาจะต้องรับเจ้ากลับมาจากสวรรค์ค่ะ ตอนก่อนปีใหม่เราส่งเจ้าขึ้นสวรรค์ไปแล้วใช่ไหมคะก็ต้องรับเจ้ากลับมาที่บ้านด้วย เขาก็จะเรียกวันนี้ว่าวันซิงเลาะทีนะคะ หรือว่าวันรับเจ้ารับเจ้ากลับจากสวรรค์ค่ะ เจ้ากลับจากสวรรค์มาแล้วนำอะไรมาด้วยนำคำอวยพรนำความโชคดีมาจากสวรรค์เอามามอบให้เราค่ะ ประมาณว่าไปเที่ยวมาแล้วเอาของฝากมาด้วยนะจ๊ะ ซึ่งแน่นอนว่าในวันนี้เราก็จะต้องมีการไหว้เจ้ามีการแบบเซ่นไหว้อะไรต่างๆ เหมือนเลี้ยงฉลองรับเจ้ากลับมาค่ะ ส่วนพวกห้างร้านต่างๆที่ปิดมาตอนช่วงตรุษจีนที่เขาแบบเอ้ยหยุดพักไม่ทำงงทำงาน ส่วนมากเขาก็จะกลับมาเปิดกันในวันนี้นี่แหละ ทั้งหมดเนี้ยก็คือธรรมเนียมคร่าวๆที่ที่บ้านวิวทำรวมถึงวิวไปหาอ่านมาเพิ่มและอื่นๆอีกมากมายเอามาผสมรวมกัน แล้วก็เอามาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ก็หวังว่าจะทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจเทศกาลหรือว่าประเพณีตรุษจีนกันได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องความเชื่อเรื่องการไหว้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่แต่ละบ้านเชื่อไม่เหมือนกันเลยอะดังนั้นวิวเชื่อว่าคนดูของวิวเนี่ยบางคนไหว้เจ้าเก่งกว่าวิวแน่นอนเพราะว่าวิวนี่คือเลเวลแบบโอ้ basic มากเลเวลไม่ค่อยรู้อะไรเท่าไหร่นะคะ
ถ้าสมมติว่ามีตรงไหนที่อยากเสริมอยากมาเล่าว่าเฮ้ยบ้านฉันทำแบบนี้มีอย่างนั้นอย่างนี้มันมีประเพณีนี้เพิ่มอีกก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะเชื่อว่าเด็กๆหลายๆคนเนี่ยนะคะน่าจะชอบเทศกาลตรุษจีนมากอยากบอกเด็กๆทุกคนว่าตักตวงความสุขนี้เอาไว้ให้มากที่สุดค่ะเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่คุณแต่งงานตามธรรมเนียมหรือถ้าสมัยนี้บางทีเขาอาจจะไม่นับแต่งงานเพราะว่าบางคนก็แต่งแบบช้ามากๆเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มทำงานและมีเงินเป็นของตัวเองเมื่อนั้นคุณจะไม่ได้รับอั่งเปาหรือว่าซองแดงแล้วนะคะคุณต้องเป็นคนแจกคนอื่นจ้าใครที่มีน้องเยอะๆหรือมีหลานหรือมีอะไรก็ขอให้ enjoy นะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคนซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวดไช้ขอให้มีความสุขในช่วงวันปีใหม่จีนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย